และนี่คือหนึ่งร้อยเมนู
เราจะเริ่มจากอะไรดีผู้ชอบแผ่นป้ายไหนดีคะ
แผ่นป้ายไหนดี
เผ็ดไม่เผ็ดมากหลอก
เพราะเราเขียนพริกออกหมด
เราเขียนเอง เอามาทรมานอ่ะ
วันศุกร์เปิด สิบเอ็ดนาฬิกาปิด สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เสาร์อาทิตย์ทางร้านเปิด สิบเอ็ดนาฬิกาปิด สิบหกนาฬิกานะคะ หรือจนกว่าของจะหมดนะคะ ร้านอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ
อ่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่ไหน
อ่ะลองดู
มหาชัยแป้งบอก
อ่ะ ไม่ใช่นู่น
อยู่ที่ไหน
เกาะเกตปากเกตอะไรนั่นน่ะ
อยู่ที่ไหนกันแน่วะ
อยู่ปทุม
อยู่ปทุม
พอรถมาถึงปทุมธานีขนาดนี้แน่นอนว่าเราจะไปที่
ถอ ต้องมา
ดรีมเวิลด์
ทางร้านนะคะมี
แต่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 
นั่นสวนสยาม
มี
อ้าว
บริการ
เขาว่ากันว่าร้านนี้คือจานละยี่สิบบาท
คิดว่าจานละยี่สิบบาทเนี่ยมันจะ อยู่ท้องเราแค่ไหน
ก็อยู่ท้องเป็นคนกระเพาะเล็กล่าสุดไปนี่มาใส่โพเอมมาเอลยี่สิบกว่าเอง
เลยเหรอ
ปรากฏเวไหน เวตาน
เวทาน
แอ
บ้าแต่นี่ว่าก็ด้านจะได้เยอะแหละ
ชื่อร้านว่าอะไรนะ
ยำแซ่บตะแคงลิ้น
ร้านยำแซ่บตะแคงลิ้นกำลังโด่งดังมากในโซเชียลเพราะว่ายำทุกจานราคา
แซกตะแคงลิ้น ยำทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
ไม่ได้สวดมนต์นะหยุดเล่นเถอะ
ยำแซบตะแคงลิ้น
เราต้องเดินไปแบบผู้ดีตีนแดง
พอดีไตแดงตะแคงตีนเดินคือเหลือกันสองคนไงคะอีกสามคนไม่ได้ใช่พอดี
ใช่เพราะว่าเป็นผู้อะไร
อุ๊ย
แรงมากเลยอ่ะคุณแม่
เดี๋ยวเราไปดูว่าเออแบบหนึ่งพันบาท
อ๋อเขาเขา
เออ
ไม่งั้น
เขาคอนเทนต์
เข้าไปหน่อย
เราจะไม่ได้เข้า
สักที
เข้าไปหน่อยเข้าไป
ร้านทีเลย
ไบ
หน่อย
อ่ะ
ร์ทบอกว่าให้พูดว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า หนึ่งพัน บาทจะกินอะไรได้บ้างจะกินได้เยอะกันแค่ไหน
จริงๆ หนึ่งพัน บาทเราอาจจะกินได้แค่อย่างเดียวก็ได้นะสักคนหนึ่งมันก็แบบพอดีแล้วแหละ หนึ่งพัน บาท
ได้ปะแบงค์
เฮ้ย
ใช่
ซื้อเลยเหรอ
ดิวกันตรงหน้าตรงนี้เลยเหรอ
ลงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่อยากกินยำอยากกินเธอได้เปล่า
แบงก์ก็อยากยำเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงไปทำยำหรอ
ยำน้ำ
ไป
ไปแม่
ไปกินเถอะ และนี่คือหนึ่งร้อยเมนูไม่ถึงสี่สิบกว่าจาน
เราได้มาแบบเต็มสองโต๊ะจนไม่มีที่สำหรับ
จะมาข้าวเหนียว
ถือจานวางจานใดๆของเราเองเลยซึ่งก็จะเป็นแซบแสบปากพวกแบบน้ำยำทั่วไป
อ่า
ยำประมาณแบบยี่สิบสี่ยำเมนูแซบซีฟู้ดก็มีอีกสิบเก้าเมนูแซบตำนัวตำเหลาแล้วก็แซบคู่ควรพวกของทอดชีสบอลปีกไก่ทอดคอหมูทอดเฟรนช์ฟรายต่างๆแล้วก็เซตเมี่ยงห้าสิบบาทแพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าเยอะอยู่กันเยอะเหมือนกันนะเมี่ยงจานเดียวก็อิ่มแล้วนะ
อ่า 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 ไม่อิ่ม
กินเยอะอ่ะเราจะเริ่มจากอะไรดีผู้ชอบแผ่นป้ายไหนดีคะ
แผ่นไปไหนดี
เราเริ่มจากยำก่อนแล้ว
เออ
มาร้านยำก็ต้องเริ่มจาก
เริ่มจากยำ อันไหนดีอ่ะโอ้ยอันนี้ก่อนละกันไม่น่าจะมีที่สุดในร้านนี้เลยกับราคาจานละยี่สิบบาทก็คือยำแซลมอนแน่นๆอยู่นะยี่สิบบาทอ่ะ
อ่ามึงกินเลยเพราะพริกเยอะ
อุ้ยได้ทั้งสามชิ้นเผ็ดไหมเนี่ย
เอาอะไรมาไม่เผ็ดอ่ะ แม่พริกเยอะขนาดนั้นนะแม่ อืม
เออไม่เผ็ดมาก
หล่อ
เพราะเราเกลียดพริกออกหมด
เราเขียนพริก
แสบอยู่
นี่จะเริ่มจากหอยแล้วกัน อืมไม่ได้เผ็ดมากแต่อย่าลืมมาที่นี่กินคางกุ้ง
จานต่อไปขอรับประทานที่ กุ้งละกันยำกุ้งอะไร
ยำกุ้งสด
กุ้งสุธิราชมั้ง
ยำกุ้งสดยำกุ้งสดอุ้ยกรอบมากเราได้กุ้งทั้งหมดสี่ตัวยี่สิบบาทตกตัวละห้าบาท
ไม่คิดค่าน้ำยำเลยเหรอไม่คิดค่าน้ำยำ
ไม่คิดค่าน้ำยำน้ำยำฟรี อร่อยกรอบเวอร์
จานต่อไป เท้าไก่
กูไม่สุภาพเหรอ
กลัวไม่สุภาพเดี๋ยวซาเลนจวบ
ระหว่างนี้บ้า ยี่สิบบาทได้ยำปูม้าเป็นปูม้าหนึ่งตัวเลยเหรอยี่สิบบาท
นี่อันนี้ก็ส้มตำปูม้า
ยี่สิบบาทเหมือนกัน
เออแล้วมีทั้งแบบทั้งดิบทั้งสุกเลย
อุ้ย
ก็คือได้หนึ่งตัวเลยโอ้แม่เจ้า
เราโทรหาเจ้าหญิงแห่งวงการปูม้าไหม
อืมไม่เดี๋ยวโดนแย่ง
ถ้าพี่แบ็คมาคือเป็นปูม้าหมดเลย อันนั้นน่าจะเป็นแบบแซ่บซีฟู้ดอ่ะ
เออนี่เป็นแซ่บซีฟู้ดอันนี้น่าจะเป็นเหลา
อันนี้เรา
เราปูม้าสดครับอ่า
เห็นไหม
ก็คือปูม้าสดก็จะมีทั้งเป็นเหลาเป็นยำแซ่บ แล้วก็เป็น
แซ่บซีฟู้ด
แซ่บซีฟู้ด
ซาซีฟู้ดอืม
ดิฉันขอทานที่ซีฟู้ดละกัน
อ่า อืมปูม้าสดจะเป็นยังไงนี่เป็นคนไม่กินปูม้าไงนี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อปูม้าดิปูม้าสุกก็ไม่กินเหรอ
มันจริงๆต้องเป็นยังไง
ไม่กิน
อ้าวมันก็กินดิ
กินแล้วเนี่ย ก็รู้ก็เนื้อมันก็ไม่ยุ่ยอ่ะ
อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มมันได้ไหมน้ำจิ้ม
ได้ไม่เผ็ดมาก
มึงแล้วเอาคนเอาคนไม่กินเผ็ดสองคนมาอยู่รวมกันนะ
เคยกินร้านยำที่แบบชื่อว่าแซ่บตะแคงลิ้น
เออ
น้ำแซ่บซีฟู้ดอ่ะจะเผ็ดน้อยกว่าแซ่บปกติ
มาต่อไปเป็นยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่อันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้าแต่ว่ามีหมูยอชิ้นใหญ่
หมูใหญ่มากหมูยอ อืม
อืม เอามาทรมานอ่ะ
อันนี้ดีกว่าน่าสนใจมากเลยเล้งเหรอปกติมันจะมาแบบ
เป็นถ้วยใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเบ้อเร่ออันนี้แบบอยากกินคนเดียว
แป้งกูออกหมดแล้วค่ะไม่ใช่ไหม
ก็เลย เล้ง
ค่ะเล้งค่ะ
อร่อย
เออเนื้อเผ็ด
ไม่เผ็ดได้
ก็ถือว่าคุ้มยี่สิบอยู่
เรามาทานหอยกันดีกว่าค่ะคุณอานนท์คะ
ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะแบงค์อยากกินอะไร อยากกินหอยหรืออยากกินเหลา น่าจะหอย
คุณจะหอยอะไรคะระหว่างหอยนางรมและหอยแครง
ค่ะ
หมดเวลาค่ะหอยแครงค่ะ
หอย โอ้ยได้
นี่กินหอยนางรมกี่ชิ้นคะ
หก หกชิ้น
แต่ว่าเป็นฝาใหญ่นะไม่ได้ฝาแบบจิกๆนะส่วนหอยนางรมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้นไซส์เท่านี้
ชอบว่ะเอาคนไม่กินเผ็ดสองคนมากินยำว่ะ มันนึ่ง อ่ะหอย
อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อันนี้ดูไม่เผ็ดอ่ะเขียวดูไม่เผ็ดเลยอ่ะ
อืมอันนี้กินง่าย
เออทรมานว่ะ <laughs> มียำที่ไหนก็ต้องมีหมูทอดแล้วก็ต้องมียำคอหมูทอด
นี่น่าเป็นเหลา
อืมยังกรอบอยู่หมูยังกรอบ รสชาติยัง เปรี้ยวนำหวานตาม
แล้วปิดท้ายด้วย
ความอร่อย
ของน้ำยำ
เออ เผ็ดว่ะ
อานนท์ไม่ไหวเลยอ่ะ
เออเรียกรถตุ๊กกลับบ้านแล้ว
อานนท์กินเผ็ดไม่เก่งเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะกินให้ดูคนกินเผ็ดเก่งจะกินให้ดูกับ
เออ
ยำไข่แดงเค็มไข่แดงเค็มเนี่ย ใครกินแล้วไม่ติดฟันนะเก่งมากเลย เหนื่อยเลยอ่ะ
เผ็ด
ลองมาบ้านลองมาของทอดบ้างก่อน
เออ
อ่าอ่าเราพัก
สักอย่างทอด
อะไรทอดไม่รู้
ไก่อะไรสักอย่างทอด
หรือปลานี่ว่าปลาทอด
เนี่ย อะไร
ปลาทอด
ไหนขอลองชีสบอลหน่อยชีสบอลก็มาให้เป็นสองชิ้น ชิ้นละสิบบาท
หรือจริงมีสามชิ้นแต่มีคนกินไปแล้ว
เออหรือโอ๊ย ชีสบอลมีสองลูก อะไรบอลก็มีสองลูกเหมือนกัน
บอลไข่บอลแบ่งยิ้มทำไม ชีสบอลมันคือเป็นเนื้ออะไรเนื้อปลาเหมือนกันหรอ
ชีสมาก็เป็นชีสดิ
ไม่นะมันไม่มีเนื้อสัตว์ข้างในหรอ
อืมกินอ่ะลองชีส
แล้วทำไมไม่ใส่เนื้อสัตว์อ่ะ
ไม่งั้นเขาต้องเรียกว่าชีสหมูบอล
เศร้าว่ะเราจะใส่กับน้ำยำก็ได้
หรอ ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะเขามีซอสมะเขือเทศมาให้แล้วอย่าอย่าดื้ออยากได้เนื้อสัตว์เหรอเอานี่เนี่ยเต็มเลยเนี่ยยัดเข้าไป
เอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
หมูปะหมูอะไรนะหมูเด้ง
ร้านนี้มีเนื้อสัตว์
ชีสบอล อันนี้มีเนื้อสัตว์ปะ
หนูอันนี้เรียกว่าชีสบอลจ้ะอันนั้นน่ะ ไม่ใช่สรุปว่ามันคืออะไรลูกชิ้นหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
อืมนุ่มเด้งกินแล้วกินแล้ว อ่ะส้มตำไหม
ส้มตำและ แซ่บซีฟู้ด ปูอัด ว่าน้ำมันเข้ากับเนื้อปูอัดเหมือนกันนะ น้ำยำเนี่ย
รสชาติมาตรฐานส้มตำแต่เผ็ดทรมานแท้ เมนูนี้เขาบอกว่ากินแล้วไม่เอาเล่นดีกว่าไม่ตลก
อ่ะหลักเล่นอยากฟังอยากฟังอยากฟังคุณผู้ชมอยากฟังไหมคะถ้าคุณผู้ชมอยากฟังคุณผู้ชมอยากฟังกดไลค์มารัวๆค่ะโอ้กดไลค์ไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
เมนูนี้เขาบอกว่ากินแล้วจะมีโชค
ยังไงคะ
ว่ามีลาภ
ว้าว
ไม่ตลกบอกแล้ว
เล่นไปก่อน
อุ้ยครับหมูอืมหมูอืม
อะไร
อืม
ดีเหรอ
มันมีตรงส่วนของแบบ กระดูกอะหรืออะไรอะกรุบกรุบอะเขาเรียกอะไรอะ
เอ็น
ฉันชอบหมูแบบนี้อะ
ยำวุ้นเส้นกินอย่างยำวุ้นเส้น อืมวุ้นเส้นอร่อย
แม่อยากกินอะไร
ไม่หมดนะ mission ยังไม่หมดคือเราต้องกินให้หมดด้วยก่อนจะกลับ
กินได้หมดเลยฮะ
ฮะไม่ต้องต้องกินให้หมดทุกจานอาหารทุกอย่าง
หนูไปเอายาเตรียมไว้เลยลูก
ขอเวลาสามวันได้ไหมขอแบบทยอยทีละมื้อ
หรือเราโทรเรียกเพื่อนที่เหลือมา
เศร้านะ
จริงๆที่เห็นทั้งโต๊ะเราเนี่ยยังไม่ใช่ครบทุกเมนูของทั้งร้านนี้นะเพราะว่าเมนูมันยังมีอีกแบบ
ยังไง
มหาศาลอะแค่นี้เอาให้รอดนะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่า
อย่าดูถูกนะจ๊ะจานละยี่สิบอย่าดูถูก
อะไรอีกปีกไก่ทอด
อร่อย
กินแล้วเหรอ
ยัง เคยกินเผ็ดแล้วไปกินอะไรต่อไม่ไหวปะกินไม่ไหว
อันนี้ไม่เผ็ดยังไม่เผ็ด
แต่ตอนนี้มันร้อนอยู่ข้างในอ่ะ
หน้าที่เราต้องทำการรีวิว
ได้ค่ะคุณผู้ชม
เออ ชนหน่อยเชียร์
อ้าวกินหมี่ไม่หักก่อนหน่อยนี่หว่าเหรอหักปะ
ไม่อะ
อ่ะ
ปีกไก่ทอดก็คือปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอด
รีวิวกันง่ายจัง
แฮชแท็กปีกไก่ทอดก็คือปีกไก่ทอด
ยำก็คือย
ยำก็คือยำ
กินข้าวมันต้องเมาคนนะกลับมาอีกแล้วค่ะ
กับช่วง
กับช่วงเมาส์ตรงๆกับคุณจอมปลวก ล่าสุดกูเห็นใน
อยากเปลี่ยนรายการบ้าง
อ่ะเปลี่ยนรายการยังไม่เข้ารายการอีก
อันเนี้ยรายการเดิมเบื่อแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตอนนี้รายการนี้ดังมาก
อ่า
โหนกระสือค่ะ
กับพี่หนุ่มกันชวยค่ะ
และ
ล่าสุด
ค่ะ
กูเห็นใน ไอ จี Story ของเพื่อนคนหนึ่ง
เรามาเดาดูครับว่าเป็นใคร
เขาดัดจริตมาก keyword หลักก็คือดัดจริตมาก
คำว่าดัดจริตเนี่ยเราพอจะเดาได้คนหนึ่งแล้ว
มีการ drip กาแฟในออฟฟิศกูงงมากว่าเกิดคอนเทนต์นี้ได้ยังไง
นะ
ไม่แต่ว่านางมีอุปกรณ์อยู่ที่นั่นครบ
อ่าเห็น
กูงงมากนั่งอยู่โต๊ะทำงานแล้วก็ drip กาแฟอย่างเงี้ย นิ้ว
ก็เคยเห็นเหมือนกันแบบอุปกรณ์ที่อยู่ข้างโต๊ะมันอะแต่ไม่คิดว่าจะทำได้จริงคิดว่าแค่แบบว่ามาเป็น
เออ
prop เฉยๆ
เออ
แสดงว่างานน้อยมากเนาะ
บางทีเจ้านายสั่งด้วยนะ
เออ
เจ้านายว่า
ยังไง
เจ้านายก็
อยากกินหนึ่งแก้วก็คือได้
หล่อล่าสุดออฟฟิศนี้วันศุกร์ปาร์ตี้อีกแล้วกูงงมาก
ปฏิเก่ง
และอีไมค์ขึ้น status ว่าได้กินไข่ปลาหมึกน้อยกูงงเข้าไปอีก
อยากจะเข้าไปกอดมายเลยว่าแบบมึงสู้ๆนะมึงแบบเข้าใจ
สู้ๆกับโลกอะมึง ล่าสุดกูงงกูแฟนคลับมาก อีแป๊กน่าจะถ่ายรูปเล็บลงใน story เลยสักอย่างแต่ paint เล็บมาเล็บพี่แป๊กน่ารักมากโอ้โห ปอยกันขนาดนี้เหรอแล้วแล้วนิ้วเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่า paint เล็บเล็บพี่แป๊กน่ารักมาก โอ้โห spoil มาก
พี่แป๊กอะทำอะไรก็น่าอยู่แล้วอืมเลยเลยไม่กล้าแซวมากเดี๋ยวทัวร์ลง
แล้วกูงงมาก อ้าวทัวร์ลงกูเหรอ
เอาทัวร์ลง
ล่าสุด คลิป on กูก็จะเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์ กูก็จะเลือก new อ่าพอมันแจ้งเตือนปุ๊บพี่แป๊กน่ารักมากวะ ดูถึงไหนวะทำไมมันแปลกมัน
คือคลิป
มาปุ๊บละเอาเลยเหรอ
เพิ่งออนไปได้หนึ่งวินาที
หนึ่งวิเออ
คนมาเมนแล้วว่าพี่แป๊กน่ารักมาก
พี่พี่แป๊กน่ารักมาก ว่าโอ้โหทรงอิทธิพลมาก
โอ้โหโลโก้รายการผ่านไปหรือยังถามจริงก่อนเมนแล้วอะ
เออไฮไลท์ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะพี่แป๊กน่ารักมาก
เน็ตยังไม่มาเลยแต่ว่าเม้นก่อนแล้วว่า
ชอบชอบแฟนคลับมากแป๊กเออพี่แป๊กน่ารักมากอ่ะอีฟิล์ม
พี่แป๊กน่ารักมาก อีฟิล์มเนี่ย
อ่ะยังไง
เขาจะโดดเด่นในเรื่องของผู้ชายของเขา
อ่ะ
หลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พามาเจอพวกเราบ้างแต่คนล่าสุดเนี่ยคบกันมาหลายเดือนแล้วไม่เคยพามาเจอพวกเราอีกเลย
เลย อยากไปเจอก็ไม่ให้เจอ
อยากไม่ให้เจอไม่ให้ยุ่งไม่ให้สนใจเวลาถามอะไรก็ทำเป็นแบบไม่ค่อยตอบมันจะไม่โกหกนะ
อืม มันไม่โกหก
มันน้องเป็นคนไม่โกหกแต่น้องเลือกที่จะเลี่ยงจะไม่ตอบจนเทปที่ปาร์ตี้เกาหลีที่ Airbnb กันนางก็เมาก็เลยหยอดไปเรื่อยๆจนนางก็เผยไปเลยคนนี้ไงคนนี้เปิด ไอ จี ให้ดูคนนี้เราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยู่อย่างนี้อย่างนี้ฉะนั้นถ้าอยากให้ฟิล์มเผยความในใจก็ต้อง
เออ
มอมให้เมา
เมาแต่เวลาเขาลงไอจีผู้ชายอ่ะเขาจะเซตเป็น
เออ
close friend นะ
close friend แต่ว่านี่ก็จะ
อ่า
cap ใน close friend แล้วก็มาลงใน public อีกทีหนึ่ง
ลงในกลุ่มใหญ่
อยากให้แฟนคลับได้เห็น ฮะ
เอ้ยสั่งเพิ่มไหมลูก ไม่ได้สั่งค่ะ
เรา เอ ห้า หรอ
ไม่ใช่ เมื่อกี้จะร้องไห้แล้วว่ะ วางตรงไหนต้องเทินวางบนหัวแล้วนะ อ่าเมื่อกี้กล้องอาจจะไม่เห็นก็คือสภาพแบบถาดเขาเนี่ย
ขาดตัว
ใหญ่มากแล้วแบบเอาจานมาซ้อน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 กันประมาณสาม
เหมือน เซตแรก
สามสี่ชั้นนะเออเหมือนเซตนี้ทั้งหมดอะมาอีกเซตหนึ่งตกใจเหมือนแบบเหมือนคนทำเวรทำกรรมที่แบบเฮ้ยยังชดใช้เวรกรรมเก่าไม่หมดเลยกรรมใหม่มาอีกแล้ว
เซตหนึ่ง
แล้วเมื่อไหร่จะหมดอ่ะอันเนี้ย
เอ๊ะนี่มันพร่องมาหรือยังเนี่ยอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือเป็นเซตเมี่ยงเมี่ยงหมูสามชั้นไม่ค่อยเห็นที่ไหนปกติจะเป็นเมี่ยงปลาเผาปลาทอดปลาอะไรอย่างนี้ราคาห้าสิบบาทสูงกว่ายำหน่อยแต่ว่าก็เยอะนะ
อ่า อ่าน้ำจิ้มมีสองรสชาตินะจ๊ะมีเผ็ดกับถั่วถั่วก็ต้องเลือกถั่วถั่ว
เอาเผ็ดนิดนึงเติมหน่อยให้มันแบบ
เห็นแก่โมงนะเนี่ยโอ้โอ้โอ้หกหกหก
ปลาแรมปลาแรมมันนิดนึง
ฉันชอบน้ำจิ้มถั่ว
เออนี่ก็ชอบน้ำจิ้มถั่วแต่ว่ายังไม่ได้กินนะ แต่เป็นคนชอบน้ำจิ้มถั่วอยู่แล้วอยากกินปลาหมึกบดเลยอ่ะ
ทำไมอ๋อ
มันเข้ากับน้ำจิ้มถั่ว
อุ้ยฝนตก
ไม่เป็นไรหรอกฝนตกอ่ะเรากินหมดเนี่ย
ฝนยังไม่หยุดเลย ต่อให้ฝนหยุดเราก็ยังกินไม่หมดเรามากันหลายคนนะคะคุณผู้ชมเราไม่ได้มากันสองคนนะคะ
ถ้าใครอยากมากินเนี่ยไม่ต้องสั่งเต็มโต๊ะแบบเราก็ได้ถ้าไม่ได้ถ่ายรายการทีวีอะเนาะ
อ่ะวันนี้สี่สิบกว่าจาน
ราคารวมทั้งหมดรวมน้ำด้วยนะรวมน้ำรวมเครื่องดื่มที่เราสั่งเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่าอ๋อค่าห้องแอร์เพิ่มอีกยี่สิบบาทด้วยกันแดดกันฝนได้ราคาทั้งหมดเก้าร้อยสิบบาทแล้วอ่ะเรามากันห้าคน
อ่า
หารกันคนละเท่าไหร่ ไม่ถึงสองร้อยอ่ะชอบไหมร้านนี้
ชอบ
ชอบร้านเหรอ
ชอบเขาอ่ะ
มึงมึงนี่ก็ล้านเหมือนกันเนาะ จริงๆอ่ะวันเนี้ยอีอังอ่ะจะมา แล้วยังไงมึงทำไง
เมื่อวานไปถ่าย react มา ก็เลยถามว่าพรุ่งนี้ใครเป็นตากล้อง ก็อัง
อีนี่หงุดหงิดอีนี่ทำหน้าหงุดหงิดแบบ
ได้ไงเนี่ยได้ไง ไล่อังไปทำเล็บแล้วบอกแบงค์มาถ่าย
เขาก็ไม่อยากมากับมึงหรอก
ลายอ่ะพี่โม
แต่ถ้าเอาจริงๆถ้าบ้านอยู่แถวเนี้ยนี่มากินแทบทุกวันเลยนะ
ตรงนี้คือส่วนของประแตงของประเทศไทย
Facebook มี Facebook ของร้านไหม
ปทุมธานีอ่ะปทุมธานีถูกต้อง
นะ เราเข้าไป Facebook ของร้านไหม
ได้แซบแต่แคงลิ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ของ Badofficial นะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากให้ คู่ไหนไปทำอะไร พิมพ์เข้ามากันเยอะคอมเมนต์เข้ามากันเยอะ
ใครอยากให้พี่อานนท์ไปเดทกับหน่องแม็กเมนเข้ามา เดี๋ยวนี่จะพาไปเดทเหมือนกับตอนที่พาไปเดทกับกิจเลยอย่างเงี้ย
คริสต์มาสมันก็ต้องมีอะไรหรือเปล่า คริสต์มาสนะเจอกันน้องกิต
หรอ